จีโนมมนุษย์และยาเฉพาะบุคคล เมื่อหลายปีก่อนเหล่านักวิจัยผุดโปรเจกต์จีโนมมนุษย์ ซึ่งเป็นโครงการการถอดรหัสพันธุกรรมของจีโนมมนุษย์เกือบ 25,000 ยีนส์ใน DNA ของคน โดยใช้เวลานานกว่า 13 ปี ด้วยงบประมาณสูงกว่า 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้เกิดการพัฒนาวิทยาการที่ซับซ้อนในการถอดรหัสยีน และยังทำให้แพทย์ทราบว่าคนไข้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือภาวะต่างๆ จากการตรวจยีนด้วยระยะเวลาอันสั้นรวดเร็วและประหยัดค่าใช้จ่าย และด้วยเทคโนโลยีด้านจีโนมิกและพันธุศาสตร์ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว สามารถนำมาใช้ศึกษาวิจัยสาเหตุและกลไกของโรคที่มีปัจจัยทางพันธุกรรม และประยุกต์การวินิจฉัยโรคพัฒนายา และวิธีรักษาแบบใหม่ โดยต้องมีการนำข้อมูลทางพันธุกรรมและจีโนมมาประกอบในการดูแลและรักษาผู้ป่วยเฉพาะบุคคล เพื่อให้การวินิจฉัยถูกต้องและแม่นยำมากขึ้น ดังเช่นศูนย์ดูแลสุขภาพเอ็มพาจากสวีเดน ใช้ระบบ AI และซอฟต์แวร์จำลองสถานการณ์เพื่อคาดการณ์ปริมาณยาแก้ปวดเฉพาะบุคคล หรือบริษัทยาโนโวนอร์ดิสค์จับมือกับ Google บริษัทดิจิทัลด้านสุขภาพ ผลิตเครื่องมือตรวจสอบโรคเบาหวานเฉพาะบุคคล ซึ่งให้คำแนะนำเฉพาะบุคคลทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย และการจัดการความเจ็บป่วย โดยวัดค่าจากการอ่านค่าน้ำตาลในเลือดและปัจจัยอื่น ๆ ที่เฉพาะเจาะจง การแพทย์แผนนาโน สำหรับนาโนเทคโนโลยีทางการแพทย์ ถือเป็นการประยุกต์โดยการนำนาโนเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในทางการแพทย์เริ่มจากการพัฒนาวัสดุทางการแพทย์แบบนาโน เพื่อนำไปปรับใช้ในอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ ทำให้มีการพัฒนาเครื่องมือตรวจวินิจฉัย เครื่องมือทางการวิจัยและการพัฒนายา เครื่องมือศึกษาทางคลินิกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการคาดการณ์ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเทคโนโลยีนาโนเข้าสู่อุตสาหกรรมยา โดยมีทั้งที่เป็นการจัดส่งยาสู่เซลล์เป้าหมายแบบล้ำหน้า รวมถึงยาที่มีการรักษาและวินิจฉัยใหม่ เป็นต้น สำหรับตัวอย่างของเทคโนโลยีนาโนทางการแพทย์ได้แก่ การพัฒนายารักษามะเร็ง ยาต้านจุลชีพ และยาต้านการอักเสบ
ตับอ่อนเทียม นักวิจัยจาก University Hospital of Montpellier ในประเทศฝรั่งเศส ได้ทำการพัฒนาตับอ่อนเทียมที่มีเครื่องจ่ายอินซูลินเซนเซอร์วัดปริมาณน้ำตาลสำหรับฝังอยู่ใต้ผิวหนัง และแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟน เพื่อให้ระบบทั้งหมดทำงานร่วมกันในการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานแบบที่ 1 กล่าวอย่างคร่าวๆ เบาหวานคืออาการที่ตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ในปริมาณที่เหมาะสม ทำให้การดูดซึมกลูโคสเข้าไปยังเซลล์ส่วนต่างๆในร่างกายนั้น มีปริมาณน้ำตาลที่ต่ำกว่าปกติ และทำให้ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญพลังงานเหล่านี้ได้ ส่งผลต่อการจัดเก็บไขมันและโปรตีนในร่างกาย ทำให้ร่างกายทำงานผิดปกติตามไปด้วย ซึ่งผู้ป่วยโรคเบาหวานแบบที่ 1 นั้นจะต้องได้รับอินซูลินทุกวัน และระบบตับอ่อนเทียมแบบ Internet of Things จะเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้นั่นเอง ตับอ่อนเทียมแบบ Internet of Things จะทำการตรวจสอบวัดปริมาณน้ำตาลกลูโคสในเลือดอย่างต่อเนื่อง จากเซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนัง และใช้อัลกอริทึมประมวลว่าร่างกายจะต้องการอินซูลินมากน้อยเพียงใด เพื่อให้ปริมาณกลูโคสในเลือดนั้นอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม และข้อมูลการประมวลผลนี้จะถูกส่งไปยังเครื่องจ่ายอินซูลินผ่านทางระบบไร้สาย เพื่อให้การจ่ายอินซูลินมีปริมาณตรงกับที่คำนวณไว้บนสมาร์ทโฟน